ก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณ DaFuqBoom นะครับ ได้ลงคลิปใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Skibidi Toilet ตัวที่ 67 นะครับ part 1มาเรามาดูกันว่าได้ข้อสรุปอะไรกันบ้าง แล้วยังไงผมขอลดเสียงก่อน ผมรู้ว่าเสียงคลิปมันต้องดังแน่ อ่ะลด เริ่มมานะครับ เราเหมือนว่าจะอยู่บนรถฮะที่มี cameraman กำลังขับรถอยู่ฮะ แล้วเราก็จะเห็นศพพวก Skibidi พินาศเต็มไปหมดเลยฮะ เหมือนเรากำลังขับรถมาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเราก็มี Large Cameraman และมีพวก Speakerman อยู่ดีมี Skibidi ตัวใหม่ Skibidi ติดปืนฮะ แล้วเราสวมบทบาทเป็น Large Cameraman อยู่นะฮะ สังเกตได้จาก RPG ตัวนี้ RPG ตัวนี้เหมือนได้ว่าจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นแบบนี้นิวเคลียร์อยู่ฮะ แล้วผมเห็นคุณ DaFuqBoom ด้วยนะ โอ้โหฮะ พี่เห็นแล้วเหรอ นี่นี่นี่ นี่ฮะ นี่คือคุณ DaFuqBoom นะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วเขาก็หายไป คามุยหายไปเลย หลังจากที่เรากำจัด มี Police Skibidi มา มันได้ฆ่าคนขับ Large Cameraman ก็เลยยิง แต่ยิงไม่ได้ โดนปักอีก Police ก็เลยพยายามจุก แต่ก็จุกไม่หนี จนโดนยิงได้รับบาดเจ็บก็ได้หนีไป Large Cameraman ก็ลงมาพร้อมกับได้รับบาดเจ็บที่แขนฮะ ต่อมามันก็ได้ยิง Skibidi Police ที่ตลอยหลัง ต่อมา Titan TV Man ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ ผมล้อเล่น ไอตัว Skibidi ซึ่งตัวนี้มันคล้ายๆไฟแอนฮะ นี่ฮะ Large Cameraman ได้ยิงไป นี่มันคล้ายๆไฟแอน เนื่องจากมันมีอันนี้ฮะ ไอขาแมงมุมตัวนี้ นี่ ไอ Skibidi ตัวนี้เนี่ยคือ Skibidi ตอนไหนสักตอนหนึ่งเนี่ย ตอนที่พวกตอนนั้นมาเฟีย ใช่ Skibidi มาเฟีย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แปะ เป็นไงฮะ เหมือนกันไหม Skibidi มาเฟียโผล่มาในตอนไหนสักตอนหนึ่งนี่แหละฮะ ผมขึ้นบอกด้วย อย่างแรกคือมันมีปืนน้ำกรดกับ เลื่อยนั่นแหละฮะ ต่อ มันก็เหมือนพยายามฆ่าอึดจริงๆนะเนี่ยเราเนี่ย ต่อมา Titan Speakerman โผล่มาและ Titan Cameraman เหมือนว่าพวกเขานั้นไม่ได้ถูกลักพาตัวไปฮะ โดนหลอกฮะ นั่นคือภาพปลอม มันได้ดึงแขนของเลื่อยออกมาแล้วก็เอามาใส่ที่มือฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวตอนที่ มันก็ได้ตบหน้า มันเหมือนแค้นมากอะ่ะ นี่ฮะ เนี่ยมันโดนปืนทำลายน้ำกรดแถมมันโดนน้ำกรดของตัวเอง มันพยายามจะฆ่า Titan Speakerman Titan Speakerman ก็เลยตบหน้าเหมือนในตอนนั้นเลยฮะ ต่อมา Titan TV ล้อเล่นไม่ใช่ Titan TV Man หรอก Large Cameraman ก็เลยหนี เราได้รู้ว่า Large Cameraman นั้นมี jetpack ไฟแอนก็โผล่มาฮะ แล้วก็ว่าอีอีอีตายแน่ตายแน่ ซึ่งเขารู้ปุ๊บ เฮ้ย ปาดคอนะ กลัวไหมล่ะ ทั้งตอนที่เราได้คืออย่างแรก คือเราได้เห็นพวก Skibidi ตัวเก่าๆที่ได้ตายไปเราได้กลับมาฮะ แล้วก็พวก Titan Cameraman และ Titan Speakerman นั้นไม่ได้ถูกลักพาตัวไป เพราะน่าจะเป็นภาพหลอกฮะ ภาพหลอกสังเกตได้จากเลยฮะ ภาพหลอกนะ และเราก็ได้เห็น Secret Agent ได้รู้ว่า Large Cameraman นั้นมีการอัปเกรด และตัวละครที่เราสวมบทบาทอยู่ก็คือ เป็น Large Cameraman เราสวมบทบาทเป็น Large Cameraman สังเกตได้จาก RPG และเราได้เห็น Skibidi ปืนกลกับ Police Skibidi ฮะ ทั้งตอนคือมีเพียงเท่านี้เลย คลิปอาจจะสั้นๆนะครับ เพราะอันนี้แค่ part 1แถมไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้เลย bye.